ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น กรุงโรมไม่ได้สร้างเสร็จภายในวันเดียว แล้วก็ต้นไม้เพาะปลูกไม่ได้ออกผลภายในวันสองวัน เพราะฉะนั้นนะคะทุกคนรวมทั้งตัวคุณนิตาด้วยนะ ต้องมีความพยายาม และต้องมีความมุ่งมั่น ต้องมีความอดทน <laughs> ต้องสู้ แล้วก็ต้องอดทนทำอะไรณปัจจุบัน ให้มันเต็มที่ ให้มันรู้สึกว่าเราได้ปล่อยพลังงาน รู้สึกว่าให้มันคุ้มค่ากับการที่เกิดเป็นคนเป็นมนุษย์ ว่าเราใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่าหรือยัง คำว่ามีคุณค่านะคะ เอ่อ มีคุณค่าให้กับเราด้วยแล้วก็คนอื่นด้วยนะคะ ไม่ทำร้ายคนอื่น ที่ทำให้คนอื่นเขาเจ็บปวดรวดร้าวระทมตรมอุราเศร้าหมอง แล้วเราก็มาฉลองความสุขนะคะ ด้วยการโชว์ร่ำโชว์รวย โชว์ความสุข <laughs> ให้คนอื่นเห็น แต่ว่า เอ่อ คือพวกนี้มันเป็นเขาเรียกอะไรนะ กรรมใดใครก่อกรรมนั้นย่อมคืนสนองนะคะ ใช่ว่าริต้าจะเป็นคนดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ล้านเปอร์เซ็นต์ ไม่เลยนะคะ คนเรามีผิดพลาดกันบ้าง คนเราเป็นมนุษย์มันก็ย่อมมีทั้งความโกรธ ความโลภ ความหลงนะคะ ตัณหาราคะทุกอย่างมีหมดนะคะ ไม่งั้นเขาจะไม่เรียกว่าคน คนก็จะวกวนเวียนนะคะ อยู่กับวัฏจักรของคน แต่ว่าจะมีคนสักกี่คนที่เอ่อเล็งเห็น ที่มองเห็นความถูกต้อง แล้วก็ให้ความสำคัญกับตัวเอง หมายถึงรักตัว แล้วก็หมายถึงรักตัวเองเยอะๆนะคะ นะ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะ เอ่อ บางคนนะคะ ทุ่มเทรักคนอื่น จนลืมมองดูตัวเองนะคะ ยอมพลีกายพลีใจ เพื่อให้ตัวเองได้สมดังตามอารมณ์หมาย เอ๊ะ มันไปทางไหนล่ะเนี่ย โอ้ ไปซะทุกเรื่องเลย อ่ะ โอเค ก็อรุณสวัสดิ์เช้านี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ ดำเนินชีวิตอยู่อย่างมีความสุขนะคะ อยู่ในโลกด้วยความเบิกบานนะคะ ชีวิตเบิกบานมีความสุขนะคะ เอ่อ ทำสิ่งใดก็ประสบความสำเร็จ แล้วก็ เอ่อ มีพลังที่จะอยู่ต่อ มีพลังที่จะเดินต่อนะคะ รวมทั้งลิต้าด้วย ขอบคุณนะคะ บ๊ายบายค่ะ